จ้าทุกคนเราจะมาเบิ่งไอ้ข้าวของเราเนาะ จ้ะ แบบนี้เลย จ้ะแล้วเราจะมาตักใส่จานกันจ้า สวัสดีจ้าทุกคนเอ่อมื้อนี้พอไปแล้วจ้าได้เวลาเข้าครัวแล้วมื้อนี้จะเฮ็ดเป็นเมนู เอ่อขนมเนาะจ้าจะเฮ็ดเป็นข้าวเหนียวมูนจ้ากินกับไอ้ บักม่วงเนาะ ซื้อบักม่วงมาบักม่วงสุกมันเหลือจ้าจ้าวัตถุดิบก็ก็จะมีอันนี้คือข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำก็เอาผสมกันแล้วแช่ไว้เนาะอย่างหน่อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนาะจ้าแช่น้ำไว้ก็มีกะทิ อันนี้เป็นกะทิก็เอาผสมกับนมอัลมอนด์เนาะจ้าแล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวมีสารแทนความหวาน มีเกลือ แล้วก็นี่มีส่วนของจะเฮ็ดไอ้หน้ากะทิราดเตข้าวเหนียวมูนของเฮาเนาะก็มีเป็นกะทิผสมนมอัลมอนด์จ้า แล้วก็อันนี้เป็นแป้งข้าวแป้งข้าวเจ้าจ้า ส่วนอัตราส่วนกะกะเอาคือเก่าแล้วจ้าก็บ่ได้ตวงเนาะ จ้าเฮามาไอ้ลงมือเฮ็ดไปพร้อมกันจ้า จ้าในขณะที่เฮาไอ้นึ่งข้าวเหนียวเนาะเฮาก็จะมาเฮ็ดในน้ำของ น้ำกะทิไว้ท่ามูนข้าวของเฮานะจ้า ใส่กะทิลงไปเลย กะน้ำตาลมะพร้าวของเฮาเนาะ เกลือจ้า สารแทนความหวานนิดนึงก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาอั่น รอน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วชิมความหวานอีกทีนึงถ้าความหวานยังบ่ได้เฮาจึงเพิ่มเนาะจ้ะ ก็เปิดเปิดไฟ ตั้งกะทิของเฮาจนน้ำตาลมะพร้าวละลายหรือว่าจนกะทิเดือดเนาะจ้ะ จ้ากะทิของเฮาก็เริ่มร้อนน้ำตาลมะพร้าวก็ละลายแล้วเนาะเดี๋ยวจะชิมรสจ้ะ ชิมรส ก็จะเพิ่มหวานอีกนิดนึงเนาะ จ้ะ แค่นี้ ความหวานก็เหมือนเดิมเลยจ้ามักหวานหลายหวานหน่อยก็กำหนดเอาเนาะจ้า แต่รอกะทิของเฮาเดือดก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะก็จะรอไอ้ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งสุกเฮาก็จะเอามามูนจ้า จ้าทุกคนข้าวเหนียวที่เฮานึ่งก็สุกแล้วเนาะ ก็จะเอาออกมาใส่ ชาม สีข้าว ข้าวก็จะใส่ข้าวเหนียวขาวหลายก็ข้าวเหนียวดำนะจ๊ะเพราะว่าคันใส่ข้าวเหนียวดำหลายก็ข้าวเหนียวขาวเพราะว่า มันก็จะเป็นแข็งๆจ้ะเพราะว่าข้าวเหนียวดำมันแข็งเนาะ แล้วก็จะเอาไอ้น้ำกะทิที่เฮาต้มไว้ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย จ้ะ เห็นน้ำกะทิมันหลายก็เขาก็บ่ต้องตกใจเนาะจ้ะเดี๋ยวเขาก็จะเอาพักไว้ แม่เดี๋ยวตัวข้าวเหนียวมันก็จะดูดเอาน้ำกะทิเข้าไปนะจ้ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเวลาก้อยเฮ็ดนะจ้ะก้อยก็จะหยอดน้ำมันพืชลงไปจ้ะ นิดนึงบ่ต้องหลาย เพื่อเฮ็ดให้ข้าวของเฮานี่บ่จับกันเป็นก้อนเนาะ ให้ข้าวมันเรียงตัวสวยจ้ะ หรือผู้ใดบ่ใส่ก็ได้เนาะบางครั้งก้อยก็บ่ใส่จ้ะ ครั้งนี้ก้อยใส่เพราะว่าก้อยใส่กะทิผสมกับไอ้นมอัลมอนด์เนาะจ้ะกะทิเอ มันบ่ค่อยมันปานใดเนาะ ใส่ไป จ้ะ เขาก็จะ หาฝามาปิดหรือว่า ก็จะเอาเป็นจานนี่ปิดไว้นะจ๊ะ ปิดไว้ไปประมาณสิบห้านาทีก็เอาออกมาจัดใส่จานเสิร์ฟได้ละจ้า จ้าทุกคนในขณะที่เฮารอไอ้ข้าวของเฮาเนาะก็จะไม่เห็นในตัวของกะทิไว้ถ้าราดหน้าแล้วจ้า ใส่กะทิลงไปเลย ด้วยตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะจ้า แล้วก็จะคนให้แป้งข้าวเจ้ามันละลายนะจ้าแล้วจะเอาขึ้นข้างไฟจ้ะ แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงนะจ๊ะเพิ่มความนัว ต้องใส่หลาย จ้ะแป้งของเราละลายแล้วเราก็เอาขึ้นข้างเตาเลยเนาะ การที่เราใส่แป้งข้าวเจ้าในน้ำกะทิของเรานี่เฮ็ดให้ตัวน้ำกะทิของเรามันหนืดนิดนึงนะจ๊ะบ่บ่ได้เฮ็ดให้มันหนืดขนาดข้นเหนียวนะจ๊ะเฮ็ดให้มันแบบ ว่ามันเป็นน้ำแบบเนี้ยพอไอ้ เราไปราดในตัว ของข้าวเหนียวมูนนี่มันจะเกาะนะจ๊ะมันจะบ่ได้ไหลลงไปเนาะ จ้าทุกคน หนืดขนาดนี้ก็ใส่ได้แล้วเนาะเราก็จะพักไว้ให้มันเย็นนะจ้ารอข้าวของเราเสร็จแล้วเราจะมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันจ้า จ้าทุกคนเราจะมาเบิ่งไอ้ข้าวของเราเนาะ จ้าแบบนี้เลย
Nej,
จ้าแล้วเราจะมาตักใส่จานกันจ้า จ้าเอามาตักใส่จานกันเนาะ ตักใส่จานอันนี้ก็เอา ถ้วยน้ำจิ้มน้อยๆนะจ้ามาตักข้าวใส่ จัดให้มันสวยงามนะจ้า
Ser min kage flot ud?
Ja.
Der ser min kage flot ud.
Ja, den er flot.
จ้า ใส่จาน
Det er den er flot, Nikolaj. Hey,
จ้า
Susanne.
สักสอง
Når I skal sove. Når den der, den er slut. Så er den om fem minutter.
จ้ะ เอาจากอีกอันหนึ่ง นี่นะจ๊ะ ไปสามอันนี่มาปาดบักม่วงจ้ะ บักม่วง
Mor.
จ้ะ ก็จะ กรีด
Mor, se lige det her.
กรีด นี่นะจ๊ะ
Se lige min kage.
เสร็จแล้ว จะเอากะทิของห้องมาราดนะจ๊ะ
Motor.
จะใส่งาจ้ะงาขาวว่ามีก็ใส่งาดำเนาะ เหลือนิดเดียว จ้าทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะข้าวเหนียวมูนกินกับไปบักม่วงหรือจะกินกับสังขยาไข่ก็ได้นะจ้า
Ja.
จ้าทุกคนไอ้ข้าวเหนียวมูนใส่ข้าวเหนียวบักม่วงก้อยก็เสร็จแล้วเนาะก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า
Vil du have den?
Undskyld.